สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันที่ 29 กันยายน 2564 นะครับ ก็จะมาเช็คสินค้านะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ เครื่องนี้นะครับคีย์บอร์ดไฟฟ้า Pastel Siam Key นะครับผม จะส่งลูกค้า จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณไพโรจน์นะครับผม เดี๋ยวผม ลองเป็นเสียงเปียโนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเปียโนเสียงดีครับ เดี๋ยวผมเช็ค hearing นะครับผมว่าใช้งานได้ปกติเนาะลำโพงซ้ายขวาดังปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะมี stand note adapter ผมเสียบอยู่นะครับ แล้วก็ สาย MIDI สาย MIDI อันนี้ใช้ต่อกับมือถือ Android นะครับ Type C กับ Micro นะครับ ถ้าเป็นหัวคอมพิวเตอร์ก็ ลูกค้าสามารถซื้อแยกต่อข้างหลังได้เนาะรายละเอียดก็ผมไม่เข้าลึกนะครับ มีรีวิวไว้เยอะนะครับเดี๋ยวผมสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก่อนแกะกล่องนะครับ ให้ลูกค้าถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับเผื่อสินค้าแตกหักเราจะได้เคลมกับขนส่งได้นะครับ แล้วเปลี่ยนให้ลูกค้า แล้วเปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้านะครับผมโอเค เทียริมนะครับ ตัวนี้เป็น touching นะครับ กดหนักเบาได้นะฮะ เนี่ยครับ โอเค ริมขาวติดนะฮะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นเปียโนเต็มๆเลยเนาะ โอเค เสียงดีครับตัวนี้ ทัชชิ่งดีมากครับ ไฟก็ปิดได้นะครับ ถ้าไม่เอา ก็อย่างที่เห็นเนาะ มีจังหวะ เมื่อสักครู่ผมเซฟไว้นะครับผม เนี่ยครับ นี่ครับ มีจังหวะนะครับผม แล้วก็มีส่ง สองแบบครับ เนี่ยครับ เราก็เลือกเล่นได้ครับผม คร่าวๆเนาะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนแกะกล่องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะได้รีบแพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณมากนะครับผม โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ